โอเคครับ จบแล้ว DAN DA DAN ซีซั่น 2 ตอนหนึ่ง เป็นไงบ้างครับ เข้ามาคอมเมนต์รีวิวกันหน่อยนะครับ มาถึงก็โคตรกาวเลยเฮียแบบตามสไตล์ DAN DA DAN จริงๆว่ะ เรื่องราวในตอนแรกนี่เกิดหาอะไรขึ้นมากมาย แบบโอ้โห แทบจะแบบ recap มาพูดนี่เป็นช็อตเป็นช็อตได้เลยนะ แล้วเดินเรื่องค่อนข้างไวนะครับ เรื่องราวของจีจี้นี่แบบจีจีอ่ะ คือตอนแรกอ่ะ ตอนแรกคิดว่าไอ้บ้านผีสิงของจีจีอ่ะ ส่วนตัวนะ ผมคิดว่าแม่งน่าจะกินไปแบบว่าน่าจะแบบทั้งซีซั่นหรืออะไรอย่างงี้เนี่ยเลยเป็น arc ใหญ่ แต่ดูจากแนวทางแล้ว พอมาตอนแรกแล้วแทบจะเฉลยหาแม่งทุกอย่างแล้ว ไม่รู้มีอะไรซ่อนกว่านี้ไหมนะ มีอะไรซ่อนหลังจากนี้ไหม ไม่ได้อ่านนะผมไม่เคยอ่านแต่แม่งเหมือนจะเฉลยไปหมดเลยนะครับ วุ่นวายดี สนุกแบบดันดาดัน แต่ว่าตอนแรกขอเอาแบบให้คะแนนสักยังกักกักไว้หน่อยแล้วกัน เอาไปสัก แปดก่อนแล้วกันนะ เต็มสิบ มีความวุ่นวายชิบหายวายป่วงแบบฉบับดันดาดัน แล้วก็ ผมชื่นชมในเรื่องของงานภาพสวยมากเลยว่ะ แล้วตอนนี้ ผมได้ดูความชัดระดับ โฟร์ เค แบบเหมือนทุกคนแล้วนะ ผมเอาทีวีมาเปิดจอตรงนี้เลย ก็เลยแบบได้เสพงานภาพแล้วพวกอนิเมะสวยๆ ปกติผมจะดูในจอคอมเลยดูในเบราว์เซอร์มันได้แค่ บางเรื่องก็ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี บางเรื่องก็ แค่ Full เอช ดี โอ้พอได้ดูแบบภาพสวยๆแล้ว สวยมากเลยว่ะ เอาไปแปดก่อนแล้วกันครับ สุดตีนเลยภาพสวย เรื่องวิวทิวทัศน์อะไรอย่างเงี้ย เวลาแบบเนาะ ตัวละครผ่านวงผ่านวิวในสวยจัดๆนะครับ สรุปเรื่องราวในตอนนี้ ตอนแรกมันก็ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วทันที ตอนที่ อาอายาเซโดนจู่โจมที่บ่อน้ำพุร้อนนะครับ สรุปว่า เจอชายหื่นบรรดาแก๊งชายโฉดจู่โจม แล้วก็ ในตอนนี้ ดูเหมือนว่าโอคารุนกับจีจีจะจีจิจะมาที่บ้าน แล้วก็ได้เจอกับแก๊งตระกูลคีโต้ ซึ่งแบบดูแล้วเหมือนเป็นตระกูลที่พิลึกพิลึก สีผิวซีดๆดูแบบพฤติกรรมก้าวร้าวแบบเหมือนแบบ เหมือนโดนผีสิงอ่ะ เออมันแปลกๆเหมือนจะโดนผีสิงนะแต่มันก็มีพล็อตแบบเหี้ยอะไรเข้ามาอีกเยอะแยะไปหมดเลย เหมือนคนในหมู่บ้านนี้จะ ทำพิธีแบบ บูชายันให้กับ ไอ้หนอนนี่แหละตำนานมหา นาคา ซึ่งตอนแรกก็ เหมือนจะกักกักนะว่าตำนานมหานาคาที่ บูชายันไปอ่ะ ไม่ให้ภูเขาไฟระเบิดไม่ให้ ภูเขาไฟลาวาระเบิดเนี่ยมันเป็นอะไรกันแน่อะไรเงี้ยแม่งไม่เฉลยเลยในตอนนี้ว่าเป็นหนอน ยังกระดูนนี่อ่ะเหมือนหนอนทะเลทรายในเรื่องดูนเลย อะไรกันนี่ แค่ตอนเดียวนี่ยัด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 เฉลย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 มาหมดเลยอะแต่ก็ไม่รู้ว่าตอนหน้าจะเป็นยังไงนะผมเห็นตัวอย่างแวบๆเมื่อกี้เหมือนมีตัวหาอะไรมาอีกก็ไม่รู้ ไอ้หนอนมันเรืองแสงเป็นสีเหลืองทำให้พลังของโอคารุนตื่นแปลงร่างเฉยเลยนะฮะ อืม ไอ้เฮียครอบครัวคีโต้แม่งโดนแดกหมดเลยนะ พวกมึงอยู่มาอยู่มาแบบหลายยุคหลายสมัย คอยแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจับเป็นเครื่องสังเวยจับคนเป็นเครื่องสังเวยให้ไอ้หนอนพวกมึงโดนแดกกันยกครอบครัวเลยนะเมื่อกี้ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยหัวจะปวดโคตรรั่วเลยสัตว์ ไอ้ซีซั่นนี้ผมเพิ่งดูภาคไทยครั้งแรกเลยนะ ซีซั่นที่แล้วสิบสองตอนผมดูแต่เสียงญี่ปุ่น ดูอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ว่ะตอนแรกอะภาคไทยเดี๋ยวต้องดูไปเรื่อยๆก่อนนะมันแปลกๆนะ สำหรับผมอะ ตอนนี้แอคชั่นแอคชั่นแม่งไหลลื่นดีสมแล้วที่เขายกว่าเป็นอนิเมะ ที่ทำภาพแอคชั่นไหลลื่นนะครับดีครับ อ่านคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ บี จี เอ็ม เขาทำใหม่เพิ่มหลายอันเลยหลอนเอาเรื่องนะอันที่มันร้องๆมางุมมางุมมางุมนะกิวี่บอก โหมันดีหมดเลยเนาะเรื่องทั้ง ภาพก็ดี sound ก็ดี แอดฟ็อกบอกว่าตระกูลคีโต้ airtime สองตอนถ้วนตอนจบซีซั่นหนึ่งกับตอนแรกซีซั่นสองเออมาไวไปไวเลยเฮียโดนแดกซะแล้ว <laughs> โดนหนอนแดก พี่ฟูได้อ่านมังงะหรือว่าซื้อหาเรื่องนี้มาสะสมมั่งหรือยังครับไม่เลยครับนักครินทร์รอดูอนิเมะอย่างเดียวครับเรื่องนี้ เรื่องไหนผมดูอนิเมะแล้วติดก็เอาดูแต่อนิเมะเลยแล้วกันขี้เกียจอ่าน แบงค์บอกว่าช่วงแรกกันนิบาลช่วงหลังมาดูนเฉยเออจริงว่ะ ก็อย่างว่าเนาะที่เราเห็นมาตลอดดันดันดันเหมือนหยิบจับจากพล็อตเรื่องนั้นเรื่องนี้มาใส่เนาะการ์ตงการ์ตูนช่วงแรกแม่งเหมือนหมู่บ้านกินคนเหมือนหมู่บ้านพิสดารพวกหมู่บ้านทำอะไรแปลกๆ ไอ้ห่าช่วงหลังแม่งดูนเฉยเลย สวัสดี Different Studio นะครับวันนี้ฟิตมากรักษาสุขภาพด้วยนะครับผมเหนื่อยมาก เอาแค่ไลฟ์อย่างเดียวนะไลฟ์คุยไปด้วยนั่งดูไปด้วยทำไมมันเหนื่อยอย่างวะหรือว่าผมแก่แล้วก็ไม่รู้นะจริงๆก็ไม่แก่นะ ยังไม่แก่นะแต่เหนื่อยเหมือนกันนะ เริ่มรู้สึกเหนื่อยแล้วครับ เหนื่อยเหมือนกันครับ สงสัยอาจจะทำได้ไม่ถึง ยาวนานแล้วมั้งผมอะ ทำแล้วก็ไม่ค่อยได้เงินด้วยทำเพราะใจรักจริงๆนะทำไลฟ์ช่องนี้ อืม นอกจากเพื่อนๆส่ง donate เข้ามากันเยอะๆหรือเป็นสมาชิกเยอะๆนั่นแหละ น่าจะ monster เลยตัวนี้มาฉีกหนอนมรณะมองโกเลีย เออ เรียกมันว่าหนอนมรณะมองโกเลียนะชื่อที่จริงๆแล้ว แต่เรียกผมว่าหลายๆคนเรียกหนอนดูนแน่นอนเลยเชื่อผมไหม ชอบเพลงซีซั่นนี้ไหมครับเพลงเปิดเพลงแรกนะฮะพูดถึงเพลงด้วยแล้วกันอ่ะเปิดประเด็นมาแล้วทั้งเพลงเปิดเพลงปิด ถ้าเอาแบบ ฟังรอบแรก ไม่โดนเท่าซีซั่นหนึ่งอีกแล้วว่ะเฮ้ยหลายๆเรื่องมักจะ drop นะเรื่องเพลง พอเปิดซีซั่นสองมาเนี่ยจะลุ้นเรื่องเพลงก่อนใช่ป่ะว่าเพลงดีไหม โอ้โห ผมว่าเพลงซีซั่นแรกอะฟังรอบแรกแม่งอาจิกาจิจ้าจ้าจิจ้าดิแม่ง ใช่ไหม ติดเลยอะติดหูเลยอะ คือซีซั่นนี้น่าจะต้องฟังเยอะๆหน่อยผมว่าถึงจะติดหูอ่ะลองลองฟังเรื่อยๆแล้วกัน เพลงเปิดไม่เร็วมากนะกลางๆเป็นเพลงกลางๆเพลงปิดก็แบบสบายๆ เพลงไม่เท่าซีซั่นที่แล้วอ่ะผมตีให้เลยอ่ะฟังแค่นี้ผมรู้เลย มิสเตอร์บ็อกบอกคีโต้นะตอนแรกผมยังคีโต้หรือคีโต้คีโต้ ฉากแอคชั่นทำได้ดีเลยเนี่ยเนาะทำดีจริงครับ แอดฟอกบอกได้ดูหลังไอรอนฮาร์ดค่อยชื่นใจหน่อยอ่า แต่จบได้กวนตีนมากกำลังสนุกเลยนะ ฉากแอคชั่นหายห่วงเจอโมโมะบูเข้าไป โอ้โมโมะนี่ตอนนี้นี่ ได้เห็นเรือนร่างเยอะมากเลยนะ เห็นขาอ่อนบ้างเห็นน่องเห็นนึ่งเนาะ ไอ้เหี้ยแบบเป็นการ์ตูนหื่นๆอยู่เหมือนกันนะพูดถึงอะ โมโมะ สวยด้วยอะ มังงะภาพโคตรสวยอนิเมะก็เคลื่อนไหวดีโหเรื่องนี้จริงครับของแท้ ถือว่าเป็นตอนที่ผมนับเป็นนาทีได้ไม่กี่นาทีเองดูเพลินนะจิ แฟนคลับจริงๆเลยนะครับตัวพระเอกตุ๊กตานี่อยู่ข้างหลังเลยอ่ะแน่นอนครับโอคารุนครับ สวยด้วยจัดมาแล้วโอคารุน งานดีนะ ก็เอามาเป็น ที่ ไหนๆก็ไหนๆแล้วดูอนิเมะกับเพื่อนๆก็เลยซื้อมาประดับฉากหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆโดเนทให้ก็ต้องซื้ออะ ภาพผมยังเฉยๆรอดูตอนหน้าฉากสำคัญเหรอโอ้ผมว่าก็สวยแล้วนะเจ้าสวยขนาดไหนวะ แปดเต็มสิบเหมือนกันครับเปิดได้แบบตามกำลังดีสไตล์ดันดันเลยแต่ศัตรูตัวแรกของซีซั่นก็บันเทิงจัดหนอนยักษ์หนอนปีศาจมันจะใช่บอสจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แปดเต็มสิบเปิดได้ดีแต่ขอคะแนน ขอกักไว้หน่อยเนาะเลยกักเหมือนกันเผื่อตอนหน้าจะดีกว่า ผมที่อ่านมังงะมาให้ เก้าจุดห้า กักไว้นิดหน่อยแต่เพลงสกอร์ดีแอคชั่นสนุกเสียงพากย์กินขาดที่สำคัญเจนนิเฟอร์โลเปสอนาคอนดา เฮ้ยผมว่าพากย์ไทยอ่ะ ผมว่ามันฮาดีนะคือบริบทอ่ะ หลายๆคำอ่ะเขาเอาคำที่แบบว่าคนไทยวัยรุ่นนิยมฮิตพูดกันน่ะ เอามาพากย์ใช่ปะคนเลยติดพากย์ไทยกันเยอะ ดูช้าไปหน่อย คอมค้าง เดี๋ยวให้คะแนนทีหลังในตอนหน้าได้เลยครับอากากิดูหนังโป๊เยอะหรือเปล่า คอมค้างเลย ตัวนี้ดูเล่นประเด็นความเป็นตำนานแบบคนเรียกกันหลายชื่อ แต่ที่จริงมันคือตัวเดียวกันได้มากเป็นพิเศษด้วย ผมว่าตระกูลคีโต้นี้ต้องเป็นพวก อินอินเซสแน่เลย แปลว่าอะไรอ่ะ อินเคสเหรอ อินเคสแน่เลย เฮ้ยแต่เหมือนมันดูแบบมันเหมือนโดนผีสิงโดนพลังอะไรเลยนะ สรุปมันเป็นคนธรรมดาเนี่ยเหรอ แค่คลั่งเหมือนอารมณ์แบบคนคลั่งลัทธิอะไรเงี้ยเหรอ ไอ้เหี้ย กูก็นึกว่ามึงจะเป็นโดนผีสิงอะไรหรือเปล่า เพราะว่ามันจะมีไอ้คุณป้าที่ว่าเป็นเหมือนหัวหน้าตระกูลแม่งเก่งเหมือนมีพลังเยอะด้วยนะ นักเรียนแปดเต็มสิบ คาเนตบอกหนอนมันกินเครื่องสังเวยจนตัวใหญ่ ไม่รู้เหมือนกันว่ะ มันใหญ่อยู่แล้วหรือเปล่า แต่เครื่องสังเวยก็คือคนนะนะ ซีซั่นสองก็ยังพอได้ไม่ถึงกับติดต้องลองฟังไปเรื่อยๆ แต่เพลงเปิดในปีนี้ผมให้เพลง คูสุชิกิดีสุด นั่นนะมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว หมอยามาอีกแล้ว มิสเตอร์บ็อกบอกตอนโดนหนอนแดกผมนี่รั่วเลย เออเหมือนผมเลยเฮียโดนแดกยกตระกูล ซับฮาดีของบิลลี่ ไม่รู้ใช้ได้ตัวเดียวกับทุกแอปหรือเปล่า น่าจะแยกกันปะ Netflix ส่วนใหญ่ชอบแยกซับด้วยทำซับเองทีหลัง แล้วเป็นอ่าเป็นศัตรูประเภทมาฉีกด้วยเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติในโลกที่ไม่ใช่ผี แล้วก็ไม่ใช่เอเลี่ยนด้วยเนาะไม่รู้ว่าตอนหน้ามันจะเผยที่มาที่ไปมากกว่านี้ไหมเผื่อจะชัดเจนมากขึ้นอ่ะผมว่ามีมีโอกาสนะ อาจจะเป็นเอเลี่ยนก็ได้นะครับ เพลงเปิดผมชอบนะ แม้ไม่ติดหูแต่เพลงปิดเฉยๆนะครับ คาเนตบอกนะครับ สมาชิกไอริเวอร์บอกพี่ฟิวอายุเท่าไหร่ผมสามสิบเอ็ดเกิดหนึ่งเก้าเก้าสี่ผมสามสิบห้าแล้วครับ ผมเกิดหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ครับผม แสดงว่าสมาชิกไอนี่ก็เพิ่งสามสิบเอ็ดไปหมาดๆแน่นอนเลยใช่ไหมอายุห่างกันไม่เยอะมากเท่าไหร่ละเรานะสามสิบขึ้นนะเด็กหนวดนี่หว่า <laughs> เป็นเด็กหนวดเหมือนกันเลยนะครับ สมาชิกไอเออเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าสามสิบเอ็ดแล้ว ออกไปทาง monster เลยแต่เรื่องพลังของมันที่ปล่อยแสงนี่น่าสนใจจริงมีจุดร่วมกับผู้มีพลังเหนือธรรมชาติ เพลงเปิดซีซั่นแรกมันกาวๆมันๆรวมกันเลยบันเทิงกว่า เออใช่ครับ เพลงเปิดซีซั่นแรกคนร้องมันร้อง คือมันดังอยู่แล้วด้วยใช่ไหมไอคนเนี้ยวงเนี้ยมันร้องเพลงที่เป็นไวรัลในอะไรนะ เพลงมัดใช่ป่ะ วงเนี้ยมันทำเพลงดีใช่ไหมวะ ถ้าผมจำไม่ผิด เพลงเปิดไม่วุ่นวายเท่าของภาคก่อนนะเห็นด้วยครับ เพลงเปิดปิดผมชอบซีซั่นหนึ่งมากกว่าแต่ เอ็ม วี ซีซั่นนี้ทำออกมาดีกว่าที่คิดเลยกลายเป็นว่าผมชอบ โอ พี อี ดี ของซีซั่นนี้ไปแล้วด้วย เออแต่แม่งลงทุนทำภาพขยับเขยื้อนเหมือนแบบ เอ็ม วี ดีมากเลยนะ ถ้าพูดถึงเพลงเปิดปิดนะฮะ สมาชิก Ice River บอกเพลงเปิดซีซั่นหนึ่งไปฟังร้องสดงานคันชิโร่สองพันยี่สิบห้ามันมากอืมถ้าใครเป็นสมาชิกช่องผมจะเรียกชื่อแล้วกันนะ จะได้สมัครสมาชิกกันเข้ามาเยอะๆนะ คนชนเทพซีซั่นสามธันวานี้ขอเคลื่อนไหวให้ได้แบบนี้เออรอลุ้นแล้วกันนะครับ สมาชิก ไอซ์ริเวอร์บอกพูดถึงเอา figure พระเอกทำไมเป็นโกโจซาโตรุไม่เป็นอิตาโดริยูจิไอ้ แน่นอนแล้วมหาเวทผนึกมารเราก็ต้อง main โกโจนะใช่ไหม เออ ยังก็เป็นพระเอก หมาเห่าหมาเห่าขออภัยด้วย ช่วงนี้จะเที่ยงคืนแล้วหมาชอบเห่ามันมีหมามาบุกเว้ยบ้านผมมันมีหมาแบบหมาจรชอบมาเดินแถวนี้อะไรเงี้ย เป็นหมาป่าพวกอะไรเงี้ย เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงตัวละครหญิง on air เลยเพราะโดนกระทืบหนักพอๆกับตัวละครชาย แม่งโดนลุมนะ นักลินบอกโอ้โหภาคไทยตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งก็ฮาแล้วครับหลายมุกยัดเข้ามาโคตรเยอะแต่ยัดมาธรรมชาตินะครับไม่ได้แบบพันธมิตรโอเคอาจจะไว้ใจภาคไทยแล้วกันนะจะดูภาคไทยเรื่อยๆครับ บายครับเดี๋ยวจะนอนแล้วพรุ่งนี้ผมรอหมอยาตอนจบซีซั่นสองโอเคฝันดีครับตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นพวกผีด้วยซ้ำตระกูลนี้เออเนาะนึกว่าผีสิงอะไรอย่างนี้นะ สงสัยอาจารย์แกจงใจวาดแยกให้ตระกูลสติหลุดนี่มันต่างจากคนธรรมดาชัดเจนเออสีผิวก็รู้แล้วอะ <laughs> ไม่ได้ดูหนังโป๊เขามันค้างไปเองจริงๆตอนนี้ผมดูแบบง่วงๆมากวันนี้ง่วงจัดนะโอเคไปนอนดีกว่าครับพักผ่อน วันที่เก้าพุกาโลซีซั่นสี่วันที่สิบ Doctor Stone ซีซั่น สี่จุดสอง และอีกหลายเรื่องแน่นๆเดือนนี้ ดูกันไม่หวาดไม่ไหวนะครับ ผมก็รู้สึกว่าไอ้นี่มันยังไม่ใช่ตัวพีคแล้วประเด็นคือเรื่องที่บ้านเป็นแท่นบูชายัญเนี่ยยังไงก็เครื่องบูชายัญเอาไปให้หนอนกินสามคนไอ้ตัวที่ทำให้พ่อแม่จีจีป่วยมันน่าจะคนละตัวเออจี มันจะมีประเด็นนี้อยู่นะครับสรุปแล้วบ้านนี้แม่งเป็นแท่นบูชายัญ ไอ้พวกหนอนนี่เฉยเลยว่ะเฮีย ใน โอ พี มีตัวละครใหม่หรือเปล่าเหมือนไม่เคยเห็นเลยผมไม่ค่อยอยากดูเท่าไหร่เลยว่ะไอ้พวก โอ พี อี ดี อ่ะมันชอบใส่ตัวละครที่แบบ <laughs> ให้เดาอ่ะเนาะ ผมก็เลยแบบบางทีก็จะหลบๆสายตาบ้างอะไรบ้างนะครับ กลายเป็น signature ช่องพี่ไปแล้วนะหมาเห่า <laughs> ถ้าไลฟ์ดึกๆอย่างเงี้ยประจำเลยจริงๆ ห้าทุ่มเนี่ยมาทุกวัน หมามันหลอน มันเห็นอะไรมันหลอนหมดอะ ได้กลิ่นความอีลุงตุงนางของบทบ้านผีสิงนี้อาจจะไม่ได้มีแค่หนอนอยู่ใต้ดินถ้าจำได้ซีซั่นที่แล้วก็หยอดเรื่องภาพฝันร้ายของจิจิตัวประหลาดที่โผล่ตอนหน้าจิจิมันไม่ใช่ไอ้หนอนนี่เลยใช่ครับ แล้วเมื่อกี้กูก็แอบเห็นแล้วด้วยไอ้เหี้ยตอนต่อไปอ่ะดันไม่ยอมปิดไงเห็นแม่งแป๊บๆแล้ว ขึ้นมาเลยอ่ะ ไคจูแปดวันที่สิบห้าเออเยอะมากอนิเมะเยอะมากดูครบไหมเนี่ยกูเอ้ย แล้วมันทำไมต้องมาซีซั่นนี้แบบเยอะขนาดนี้วะ ไปแล้วครับพรุ่งนี้ตื่นเช้าผมไปก่อนมาร่วมคุยกันสนุกสนุกขอบคุณครับนครินทร์เจอกันครับ เดือนนี้หนักมากทั้งหนังทั้งซีรีส์ทั้งอนิเมะโอ้ เพลียเลยว่ะ ดีครับผมเห็นทันแวบๆมีตัวไม่คุ้นโผล่มาวีหนึ่งใช่ไหมปิดไม่ทันแล้วสิเหมือนกันเลยเฮียโผล่มาอย่างไวเลยเลยพอจะเดาได้ว่าแม่งไม่น่าจะใช่ตัวสุดท้าย ข่าวใหม่ในวงการอนิเมะ Black Clover ประกาศทำอนิเมะต่อหลังหยุดไปสี่ปี หมามันเห็นเสื้อโป ไม่แน่ไม่แน่ อ้าวไคจูวันที่สิบเก้า โอ้แม่งเหนื่อยมากเลยว่ะ โคตรเหนื่อยเลย คือช่วงนี้ผมไลฟ์ติดต่อกันมาหลายวันแล้วเหนื่อยอ่ะ ดูซีรีส์ดูหนังด้วยเหนื่อย เดี๋ยวนี้ว่าก่อนนอนจะไปดูไอ้ดีโอกาสซะหน่อย ไม่รู้จะหลับคา ที่นอนหรือเปล่านะครับ ให้กำลังใจกันด้วยนะเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันครับไว้เจอกันดันดาดันซีซั่นสอง อี พี หน้าอาทิตย์หน้านะครับมีนัดใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มไลน์ก็ฝากกลุ่มไลน์ด้วยนะ อ่าเวลาผมนัดดูซีรีส์หรืออนิเมะอะไรเงี้ยผมจะแจ้งในกลุ่มไลน์ว่าดูกี่โมงเผื่อวันไหนผมไม่อยู่ผมก็จะแจ้งเลื่อนนะ ได้มาคุยรีวิวพร้อมๆกันนะครับฝากด้วยแล้วกันครับกลุ่มไลน์ครับแฝงตัวกันเข้ามาได้ไม่ต้องพูดคุยก็ได้อยู่ในกลุ่มเฉยๆครับผม โอเคสมาชิก iRiver บอกสิบเก้านะครับ ด็อกเตอร์สิบซากาโมโตะสิบสี่โอ้ยเหี้ยโคตรรัวเลยทุกวันเลยเหรอเนี่ย ไม่ไหวนะเนี่ยกูว่าตั้งแต่ผมไลฟ์มา สามสี่ ปีน่าจะน่านี่จะเป็นเดือนที่หนักที่สุดนะอนิเมะอ่ะมาเยอะขนาดนี้อ่ะ พักๆนะ ฝากทิ้งท้ายนะครับมีสกามโตะเดย์ซีซั่นสองใช่ใช่ ไคจูมาอีกใช่ใช่ ผมว่าพี่ควรหยุดไลฟ์สักหนึ่งเดือนให้มันแบบ refresh ใช่ไหมแล้วก็ทำคลิปรีวิวอย่างเดียวใช่ไหม เออมันจะได้หายเหนื่อยใช่ไหม ผมว่าไลฟ์เนี่ยมันเหนื่อยมากเลยนะ จริงๆแล้วไลฟ์มันเหนื่อยนะเว้ยไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะเพราะคุยตลอดคุยตลอดแล้วเหมือนเราคุยกับใครเยอะๆเราไม่หยุดอ่ะ เหนื่อยเหมือนกันนะจะบอกให้ ปีก่อนก็พูดอย่างนี้ใช่ไหม หยุดไม่ได้จริงๆไอ้เหี้ยหยุดไม่ได้จริงๆ อ่ะโอเคครับ อะไรนะ ให้ drop ด็อกเตอร์ไหมเหรออ๋อ เออนะ จะว่าไปหน้า drop นะ ด็อกเตอร์สโตน ไอ้เหี้ยแต่ไหนๆก็ดูมาไหนๆแล้วอะแล้วไม่มีใครดูกับผมด้วยนะผมไลฟ์อะด็อกเตอร์สโตนอะ จะว่าไปดูไปก็ไม่มีใครมาดูร่วมไลฟ์เลยอะ เงียบเลย อืมนะเขาคงอ่านกันไปหมดแล้ว พักพี่แก่แล้วโอเค